สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตนะครับผมมารีวิวแปลงที่ดินติดถนนลาดยางนะครับเป็นพื้นที่ธุรกิจทำเลธุรกิจจริงๆครับตรงนี้เป็นถนน ลาดยาง คลอง16นะครับตัวนี้เป็นถนน เลียบคลอง16ครับซึ่งจะ ด้านหน้าเราด้านหน้าผมจะ ไปที่ถนน รังสิตนครนายกครับประมาณ10 กิโลครับถึงเส้นรังสิตนครนายกแล้วก็ใกล้มสวมากครับออกไปก็เจอมสวเลยแล้วก็ด้านขวามือผมนะครับด้านนี้ไปออกเส้นลำลูกกาประมาณ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทำเลธุรกิจเรามีเนื้อที่ทั้งหมด68 ตารางวา70 ตารางวาและ100 ตารางวา1งานก็มีนะครับเราเปิดขายแค่ตารางวาละ 20,000 บาทครับ จำฟังไม่ผิดครับเราเปิดขายเพียงตารางวาละ 20,000 บาทเป็นที่ดินจัดสรรนะครับตรงนี้มีท่อระบบระบายน้ำมีประปาไฟฟ้าพร้อมครับกำแพงรอบขอบชิดครับแล้วก็ครับเพื่อนบ้าน ได้ซื้อไปแล้วครับทำธุรกิจครับเปิดร้านขายของ ตรงนี้ก็ลูกค้าเพิ่งซื้อไปเมื่อต้นเดือนครับเนี่ย ต้นเดือนที่แล้วครับ ก็ได้ถมลูกรังแล้วครับเรียบร้อยแล้วซื้อ2ล็อกเลยนะครับล็อกละ68 ตารางวาครับ2ล็อก พื้นที่ก็จะลึกประมาณ23 เมตรนะครับหน้ากว้างก็ประมาณ13 เมตรครับต่อ68 ตารางวาครับนะครับสวยงามมากคนพลุกพล่านมากครับเหมาะในการทำธุรกิจมากครับความเจริญเข้ามาถึงแล้วครับตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่น่าซื้อไว้ครับ60 ตารางวาก็ตกประมาณ1,200,000 บาทครับหาไม่ได้นะครับเราขายอยู่ที่ตารางวาละ 20,000 บาทคุณลูกค้าสนใจทักผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ